วันนี้นะคะผึ้งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมอินทนินมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะบอกวิธีการทำให้แป้งขนมอินทนินออกมาสีเขียวสวยหน้าตาน่าทานแบบนี้ เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบสามารถนำไปทำกินหรือว่าทำขายได้เลย เรามาทำตัวน้ำเชื่อมกันใส่น้ำตาลทราย จากนั้นก็ใส่ใบเตย แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป นำไปตั้งไฟเราจะต้มให้ตัวน้ำนะคะ เดือดพอเดือดแล้วก็ปิดไฟ ตั้งเตรียมไว้ เอาใบเตยออกน้ำเชื่อมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนกัน ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือลงไป ตามด้วยหางกะทิ จากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไปนำไปตั้งไฟ เราจะต้มนะคะให้ตัวน้ำกะทิของเราร้อนก่อน พอตัวน้ำกะทิร้อนได้ที่แล้วก็ให้เอานะคะ ตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไป จากนั้นนะคะทำการต้มต่อ เราจะต้มให้ตัวกะทิเดือดแต่ไม่ต้องให้เดือดมาก เดือดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ปิดไฟตั้งเตรียมไว้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งขนมอินทนินกัน ใส่แป้งมันลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากัน เอาน้ำใบเตยใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ทำการนวดแป้งให้เข้ากัน นวดให้นานหน่อยนะคะ พอแป้งเข้ากันดีแล้ว ใส่น้ำใบเตยส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไป แล้วก็ใส่น้ำอัญชันลงไป จะช่วยทำให้สีของเรานะคะ ออกมาสีเขียวสวยมากๆ จากนั้นนำไปกรองใส่กระทะ แล้วก็นำไปตั้งไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็กวนไปในทิศทางเดียวกัน เราจะกวนจนตัวแป้งของเราสุกนะคะ กวนไปเรื่อยๆห้ามหยุดมือ กวนจนตัวแป้งนะคะ สุกใสนะคะ เนื้อใสแบบนี้แล้วก็สีเขียวสดแบบนี้เลย เนื้อแป้งนะคะ จะมีความเหนียวหนึบแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะทำการปิดไฟได้เลย แล้วก็ยกลงมานะคะ แล้วก็ตักใส่ถุงบีบ พอเราใส่ถุงบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะทำการตั้งพักไว้ให้มันคลายร้อนนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ทำการตัดใส่ลงไปในน้ำเชื่อม จะใส่หัวบีบนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวผึ้งแล้วนะคะ ผึ้งชอบแบบการใช้มือนะคะ จะทำได้เร็วแล้วก็ทำได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็แช่ตัวขนมไว้ในน้ำเชื่อมแบบนี้ จากนั้นก็ทำการตักขนมอินทนินนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมเล็กน้อย วันนี้นะคะผึ้งจะทานด้วยลูกตาลอ่อนนะคะ แล้วก็ทำการราดด้วยกะทิใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วย ตัวเนื้อขนมนะคะ จะมีสีเขียวสวยมากๆค่ะ แล้วก็มีความหอมใบเตย ตัวแป้งนะคะจะมีความเหนียวหนึบนะคะ เวลาเราทานคู่กับตัวกะทินะคะ ที่มีความเข้มข้นเข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆ สูตรนี้หวานไม่เยอะนะคะ ผึ้งทำแบบหวานปานกลาง ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ตัวขนมนะคะ มีสีเขียวสวยนะคะ แนะนำให้ใส่น้ำอัญชันลงไปด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าสีสดสวยมากๆค่ะ